ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กันด้วย สวัสดีวันนี้ Good Morning รอบเช้าตื่นเช้ากันเลยทีเดียวนะ ก็กี่โมงวะ 9:30 นะวันนี้ก็ ยังมึนๆอยู่ กาแฟยังไม่ถึงสมองวันนี้นะ แต่ก็มาเล่นสักเกมนึงก่อนวันนี้นะเดี๋ยวค่อยไปออกไปทีเดียวแล้วเดี๋ยวว่าจะค่อยออกไปยาวๆเลยแล้วก็มาอีกรอบนึงก็ตอนบ่ายนู่นๆแหละนะก็เลยมาเล่นสักรอบนึงก่อนนะโอเคไหมครับนะสวัสดีรอบเช้าอย่างเป็นทางการนะวันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็กดเข้าเกมน้องก๊อฟมาช่วงนี้จะเห็นพี่คิงมาบ่อยเพราะช่วงนี้ได้กระตังกับน้องก๊อฟบ่อยนะแต่ก็มีรอบที่เสียบ้างแหละก็ไม่ได้ตลอดก็แต่ก็ถ้าตามสถิติก็2อาทิตย์นี้ มา6ครั้งใช่ไหมได้ไป4เสียไป2ก็ตีว่า60 40ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะโอเคไหมครับไป หวดเลยเอามา1,000นะเมื่อวานก็ได้อยู่นะเมื่อวานโอเคอยู่ถือว่า work อยู่เมื่อวานนะเกมกอล์ฟช่วงนี้พี่คิงว่าเล่นได้ในความคิดส่วนตัวพี่คิงนะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นแต่ก็น่าจะดีกว่าหลายเกม ปึ๊บแม่นะ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ โอ้100 100แป๊บนึงไม่ได้ลุ้นเลย ปึ๊บแม่นะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยวันนี้มาไม่เหมือนที่เคย
와, 진짜 대단해요.
วันนี้ว่าวกับจุยเลย
좋아요. 시작해요.
เล่นกูแล้วJ2 โอเคยังสวยอยู่ยังสวยอยู่เอ้ยเอ้ย แป๊บ ยังได้อีกดอกหนึ่งช่อง3สวยสวยโอ้โหคิว มวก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 โอ้ย ตาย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  ตาย โอ้ยอย่าว่าวเยอะ เอ้ยลายอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยลายมันจะสวยก็ไม่สวย ชิบหายแล้วไหมครับ มันจะตลกเกินไปแล้วถ้ามึงจะว่าวเป็น10ดอกนี้
대 박.
เอา
너 무 운이
ปึ๊บเจโอเคเรียบร้อยกูรอดดอกนี้
멋져요.
ลุ้นตัวแพง ตัวแพงตัวแพงโอเค ยังรอดนะครับ
완전 멋있어요.
โอ้ย
완 전 멋 져요.
ไอ้เหี้ยใจกูหล่นอยู่ตะตุ่ม ปึ๊บ เอา บ๊อบ
와, 대박.
ยังดี โอ้ถือว่าเจ็บตัวยังไม่เยอะเท่าไหร่ จริงๆถือว่าคูณ16นี่ก็ถือว่าไม่ยากไม่เลวนะไม่ใช่ไม่แย่ไม่
진짜 행운이에요.
ก็ถือว่าไม่แย่ แต่ดอกเมื่อกี้เอาจริงๆนะกรอบมาสวยเหมือนกันนะ ว่าวหมดเลย ไม่รู้อะไร อืมอืมอืม อ่ะ สามตัว ขอลูกก๊อฟฟลุปเจยังดีอะ ลูกก๊อฟช่องสามปุ๊บ มี นิดเดียว แม่ อ่ะได้อยู่ลายเริ่มมาแล้ว อ่ะไปป่ะครับไม้สอง
진짜 대단해요.
ดูสิ
대박, 시작해요.
อะไรอ่ะเพื่อน เค เจสองลูกปึ๊บอ่ะโอเค10คิวสองตัวปุ๊บยังดียังให้ดอกหนึ่ง
잘했어 요.
มีอะตู ปึ๊บ สวยสี่ช่อง โอเคถ้าถุงมือจบเลยถุงมือดอกนี้น่าจะได้พัน แป๊บ ไม่คิว ถุงมือช่องหนึ่งไม่ลงละเพื่อนเอ้ย แม่เอ้ยถ้าถุงมือลงนี่เตรียมกรี๊ดแล้ว โอเคได้อยู่โอ้ยยังเหลือช่องหนูไว้ทำไมล่ะเพื่อน
쪄요.
โอ้ โอ้ อย่าว่าพอโอ้โหอย่าว่าพอเนี่ยที่กูกลัวแม่งคือแบบเนี้ย จะสวยจะสวยก็สวยไม่เสร็จ
완전 멋있어요.
ปั๊บ A3 ไม่ได้โอ้ยเยี่ยไม้นี่ไม่น่าขาดทุนนะจริง สักกะหมามากดูโอ้ดอกนี้ถ้าได้โอเคไม่มีช่องนี้อยู่ดี จะได้อ่ะจริงๆไม้นี่ไม่น่าขาดทุนนะจริง ไอสัตว์ลายมันคำนวณไม่ดี มันชอบเหลือช่องหนึ่งเนี่ย แฟบแฟบแฟบ A มาก่อน A มาก่อน A R โอเคได้รู้อีกดอก ฟับ
잘했어요.
ลงไหมลูกลงเถอะนะลงเถอะนะคนกันเอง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 
멋지 네요.
คนกันเองลงมาเถอะ ลงมาเถอะนะ เรียกบ่อยแล้วโอ้โห ไม่ลงไอสัตว์ ลดเบ็ดก็ได้มา เบ็ด5เดี๋ยวมันจะไม่ได้ลุ้นอีก
진짜 대 단해요.
เหลือ 300ถ้ามันไม่จ่ายเนี่ยเราไป
시작해 요.
กดมือเอา แต่เปิดมา 2-3 หมุนแรกนี่ว่าวทุกไม้เลยนะ แล้วเหลือทำไมลูกช่องสองอ่ะ โอ้ไม่สวยเลยมานี้ว่าวกระจุย โอ้กรอบไม่มีเลย ตาย ตายมานี่ตายโอ้มานี่เน่ามาก เรียบร้อย3 บาทมี3 บาทมีแน่ หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ ลูกก๊อฟปั๊บ ยังเนี่ยมาหมุนสุดท้ายสัตว์ แล้วก็ไม่ได้ลุ้นแล้ว เวน โอ้มาเมื่อกี้ยังยิงสวยเลยอะถ้าลงดีๆเมื่อกี้เราหลุดแล้วนะจริง ลายมันติดกันงี้5-6 ตัวไอสัตว์เหลือช่องหนึ่งช่องเดียวแล้วก็เหลือเยอะด้วย เผื่อออกอะไรมาก็ไม่รู้ เจปั๊บ โบะมีไม่มีตัวเชื่อมเลย โอ้ ว้าวกระจุย
대박!
ดอกคอมโบไม่ล่วงเลยเรื่องไงลูกเอ๊ะไม่ได้อีก ช่องสองปิดไปแล้ว เอา4 ตัว น้องหญิง น้องหญิงเลี้ยงตัดมา แปะ
찌네요?
ช่องหนึ่งลูกก๊อฟโอเค3 ดอกนี้ยังพอได้ลุ้นสักที แต๊บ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 แปะ ไอ้สัตว์100แล้วมั้งครับ เรียบร้อย แวววับ แวววับ
잘했어요.
เหลือไว้ทำไมช่องหนึ่งอ่ะ แปะ มี โอ้โหลายมันไม่เป็นใจเลยอ่ะเนี่ยดู
멋지네요?
อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าหมวกรอดถ้าหมวกรอดถ้าหมวกรอดโอ้โหไอ้เหี้ยเจมาเย้ย โอ้ ถ้าหมวกได้300เมื่อกี้มีแน่นอน300กูว่า โอ้โหสักขมามากเลย บทดวงกูนะ <laughs> เฮ้ยอีกดอกอีกดอกหมวกทีเธอโอ้โหเหี้ยดู ยอมแล้วเพื่อนครับ วันนี้ไม่มีดวงแล้วกูว่า โอ้โหลายหมวกซ้อน2ที
잘했어요.
เอา เท2ไม่ได้ เนี่ยน้องหญิงกูเพิ่งมาโอ้โหเมื่อกี้เราไม่หล่น K1ลูก ไม่ได้ เอา โอ้เป็นการโอ้ยโอ้ยลูกกอล์ฟก็สวยลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟโอ้โหลูกกอล์ฟ ขอลองลูกกอล์ฟช่องสองโอ้โหไอ้เหี้ยตัวเดียวเลยโดดโดดตัวเดียวลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟแล้วไม่ขออะไรแล้วโอ้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ช็อตจะพลิกมาหลายช็อตแล้วเพื่อนครับ คูณ7ไอ้ดอกนี้ลูกกอล์ฟดอกนี้มี500 400มีอะกูว่า เอา โอ้โหเช้านี้เล่นกับหัวใจกูมาก 3-4 ดอกติดแล้วนะ ไม่มีคูณลุ้นยากมันต้องมีคูณเนี่ยไอช็อตที่มีหมวกเมื่อกี้คูณ7คูณ5อย่างเงี้ย
대박!
อย่างนั้นเราได้ลุ้นดอกแบบบางหวะมันรวบแล้วมันคูณให้อะไรบ้างแต่ถ้ามาดอกแรกก็ไม่แพงนะเราก็จะไม่ค่อย ได้ลุ้นอะไรหรอกแต่เมื่อกี้มาไอ้ลูกกอล์ฟเต็มกระดานแล้วมันคูณ7ค้างอยู่เนี่ยคือ ได้ลุ้น500-600อ่ะจังหวะสวนอ่ะ สักกะหมาจริงK3 ฟึบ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  โป๊ะนี่มาเฉย
멋지네요?
รถกอล์ฟดอกนี้ก็น่าจะได้สัก100คูณ4โอ้แต่นี้ free spin ไม่ได้ลุ้นเลยได้ลุ้นรอบเดียวมั้งเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว พอ ไม่เพิ่มไม่เติมอะไรแล้วโอ้โหนี่เช้านี้เล่นกับหัวใจกูมาก 3-4 ช็อตไอ้สัตว์ลายคือแม่งลากตั้งแต่นี่พระราม2ไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่ช่อง2เนี่ยลากตั้งแต่พระราม2ยันนนท์น่ะ ไอ้สัตว์ ลงตัวเดียวก็ไม่ได้ ใจดำที่หายโอ้แล้วหมวกมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยหมวกโคตรสวยเลยหมวกแม่งเหลืออยู่ช่องหนึ่งช่องเดียวเนี่ย แม่งปิดมาถึงนี่บึ๊บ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 เกิดทั้งจอสัตว์เอ้ยอ่ะโอเคไหมครับนะถือว่าเปิดวันมาไม่ค่อยจะดีแต่ก็ ค่อยว่ากันแล้วกันโอ้โหกินตื่นเลยสัตว์ขนาดไม่กินกาแฟวันนี้นะอ่ะโอเคไหมครับเดี๋ยวค่อยมาต่อชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามรับชมบนคอนเทนต์ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ